สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาอยู่ถนนลาดยาง จิกแดกครับนี่ หน้างานจิกแดกพนมดงรัก นี่อยู่กับเจ้า SK 200 YN10 ครับ Mark 6 Super ก็ให้ เขาตักลูกรังออกครับตรงนี้ อยู่ในเขตที่หรั่งเกรดเดอร์จะ mix ครับ ตักลูกรังออก ก็มีเพื่อน FC ถามมาคันนี้ขายหรือเปล่า ก็ คันนี้ ไม่ได้ขายครับ ก็จะมีคันที่หรั่งเกรดเดอร์รีวิวปีที่แล้วครับ อีกคันหนึ่ง คันนั้นก็ Mark 6 YN10 เหมือนกัน คันนั้นก็ยังขายอยู่ครับ เอามาดูคันนี้ดีกว่าครับ นี่ SK 200 Mark 6 Super ตักลูกรังออกจากแนวถนนของเรา เราจะมีบดอัดตรงนี้ หรั่งเกรดเดอร์ก็ได้ใส่ Scanify หลังแล้วครับ ripper หลัง เอา เราก็ลงไป 3-4 รอบแล้ว นี่มาดู ก็ยังทิ่มดินอยู่นี่แหละ โอ้ สะดุดกองหินครับเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับ ripper หลัง ก็จะ mix บดอัดตรงนี้ครับ เราก็รอรดน้ำไปในตัว แล้วก็ รื้อ ถนนรอ ก็ใส่ ตัวเว้นตัวครับ ใส่ 1 1 2 3 4 5ครับ ทั้งหมดเขามี9ตัวครับนี่ตรงนี้ ช่องนี้ก็ใส่ ripper ครับนี่ช่องใหญ่ๆนี่ใส่ ripper ช่องเล็กนี่ก็ใส่ Scanify ครับ ติดตั้งเรียบร้อย เอาซะเย็นเลยครับเมื่อวาน ก็ ไม่ได้ถ่ายตอนติดตั้งชุดที่2ให้ดูเพราะว่า วุ่นๆอยู่ เจ้าตั๊กแตน ใส่อุปกรณ์เสริม พ่วงหลังเดี๋ยว ก็นี่ครับ คานนี้เขาก็ไปยึดกับ ตัวนั้นครับ โดยสลัก แต่แปลกเขาไม่มีหัวอัดจระบีให้ครับนี่พวก นี่น่าจะมีหัวอัดจระบีให้เนาะ เราจะได้อัดจระบีหน่อย นี่มีแค่ หัวนี้ครับกับฝั่งนู้น แล้วก็ใส่ข้างหน้ามาครับ นี่ข้างหน้าเราใส่แบบนี้ไปเลย ใช้ไลท์กว่าเก่าครับ ก็จะเปลี่ยน ยางใหม่อีก กี่เส้นไม่รู้เห็นเขาว่าจะสั่งให้4 เส้นก่อน นี่ ติดดิน ตรงนี้ก็เป็นแท่นใส่กระบอก ไฮดรอลิกครับ ใส่ใบมีดหน้า ของเดิมๆเขามีอยู่ต่างประเทศ อเมริกา ใส่ใบมีดด้านหน้า เอาแนวนี้แหละ ก็ให้เขาตักออก แล้วเราก็จะ ลงสแกนิฟาย ทั้งแปลงครับนี่ต้องขยับมาถึงนี่ครับนี่ ขยับมา ถึงตรงนี้ แนวนี้ ไปโค้งไปนู้น ก็ตอนลงสแกนิฟายหรั่งเกเดอร์ก็ไม่ได้ลงมาถ่ายให้ดูแล้วครับเพราะว่าหรั่งเกเดอร์ขับเอง <laughs> ไม่มีคนถ่ายให้ ดูตอนจอดอย่างนี้แหละครับ เอา หนุ่มบิว หนูร้อง <laughs> ติดฟิล์มเรียบร้อย ใส่ ริปเปอร์เรียบร้อยสแกนิฟายเรียบร้อย ครบเซต เอา เต็มร่างแล้วครับ พร้อมลุยงานหนัก ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ